ก็ทาปากแดงนี่ไง ใครมีแบงค์ร้อยเยอะที่สุดรับกระเป๋าใบใหญ่ไป
โว้โห โว้โหสวัสดีครับ อ่า
แบงค์ร้อยคือให้เอามาซื้อพูดปุ๊บคุณพี่คนนี้เดินมาให้นับทันทีเลย
หายไปหายตัวไปจากกรุงเทพแล้วตอนนี้มาโผล่ที่ชัยนาทนะครับที่สนามเขาพลองครับจังหวัดชัยนาท
คือเอามาเยอะๆนี่คือไม่ได้มาซื้อเรานะไม่ได้มาซื้อ
ไม่รู้กันหรือไงว่าผมเป็นคนชอบฟุตบอลมากๆนะครับถึงขั้นกับีนี่สักไว้บนแก้มเลยนะครับเพิ่งจะไปเข้าร้านแทททูมาเมื่อกี้นี้
แจกฟร
ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ อ่าวันนี้เราแข่งกับนครปฐมครับ
ถึงกับต้องไปแลกแบงค์พันกันเลย
มีการเชื้อเชิญจากคนชัยนาทมาก็เลยแบบ
สิบสามใบคุณพี่คนสวยค่ะกี่ใบคะ
วันนี้เดี๋ยวมาทำกิจกรรมในลานนี้กันหน่อยนะฮะนี่ฟังนี้ ครับ มาเลย จะแปะตรงไหน จะแปะ แปะตรงไหนดี
โอ้โหคุณพี่คนสวยเป็นปึ้งเลย
ตอนนี้ดูเดือดมาก
ไม่มาเออ
เป็นปึกค่ะพี่แพง
แจกของรางวัลไปก่อนขอบคุณ
แล้วก็ได้ข่าวว่าฝนจะตกแล้วด้วยนะ
เกมที่สองยังไม่ต้องรีบไปไหนค่ะยังไม่ต้องรีบบอลยังไม่เตะเรายังมีของแจกอีก
เมื่อกี้นี่ร้อนประมาณอากาศอยู่ที่สามสิบแปดองศา
ต่อไป แบงค์ร้อยอีกแล้วอ่ะ
แต่ตอนนี้มันเริ่มรู้สึกเย็นๆวาบๆมาเนี่ยซึ่ง
เอาแบงค์ย่อยมั้งนะ
ไม่พลาดแน่นอน ฝนตก
ได้ค่ะเอาแบงค์ยี่สิบ
ครับ
ใครมีแบงค์ยี่สิบเชิญมาด้านหน้านี้เลยค่ะ
ติดตามติดตามในไลฟ์นะครับของคนชัยนาทหลายๆคนนะก็คงจะมีถ่ายทอดกันไปครับว่า
ต้องมีเยอะที่สุดสิคะคุณ
ชัยนาทแข่งกับนครปฐมไปดูว่าจะมันแค่ไหน ผมก็จะพยายามอินให้มากที่สุด
คนเดิมไม่ได้ค่ะ
ดูบอลเป็นครั้งแรกนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหากิจกรรมเล่นแป๊บหนึ่ง
คนที่มีแบงค์ยี่สิบเยอะที่สุดค่ะ
รอคิวเขาอยู่
ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราเยอะมาก สาวสาวด้านหลังค่ะมาช่วยนับกันหน่อยเร็ว
ฮะ
คุณพี่ด้านหลังควัก ควักหมดตัวเพื่อกระเป๋าใบเล็กของเรา ยี่สิบห้าใบเยอะสุดตอนนี้เท่าไหร่คะ
เฮ้ยฮาเล่มาไปดูนู่นก่อนอย่าเพิ่งดูผม เอ่อ ฝนด้วย โอ้บิ๊กไบค์มา เรา เราปล่อยงานฟุตบอลก่อนฮะ
สามสิบสามใบตอนนี้สามสิบสามใบเยอะดูเดือดมากพี่แพงไทยมันเป็นเกมที่ดุเดือดโหดมันมาก
ไปดูฮาเล่ก่อน โอ้โห เออดีเนาะ แจ่มๆทั้งนั้นเลย
มีใครมากกว่า สามสิบสามใบอีกไหมคะมีใครมีมากกว่าสามสิบสามใบไหม
แล้วก็ ฝนก็จะมาแล้วด้วย แม่เราเล้าใจเล้าใจ นี่ฮะมาเป็น นับไปแล้วน่าจะประมาณ สามสิบคันแล้วล่ะฮะ โว้โว้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเกมให้เล่นอีกนะคะคุณพี่อย่าเพิ่งรีบไปไหนห้าสิบใบค่ะ
โอ้ย
คงไม่มีใครสู้ได้แล้วขอบคุณค่ะ
เออ ขี่บิ๊กไบค์มาดูฟุตบอลกันอ้อ
น้องน้ำฝนคะเราจะไม่มีของแจกเยอะมากมายขนาดนี้ ถ้าเราไม่มีผู้ใหญ่ใจ
ไปดูรถดีกว่าไม่เข้าสนามแล้ว
ใช่แล้วค่ะผู้ใหญ่ใจดีของเรามีเยอะมากๆเลยนะคะพี่แพมก็มีเอมอนเน่แบ็คแคนยอน วาดิส ดูคาติ โรงพยาบาลรวมแพทย์ชัยนาทโรงสีศรีธนะ
โอ้ ค่อนข้างอาการน่าเป็นห่วงนะครับ
สุวรรณาริเวอร์ไซด์คูโบต้า วังขนายโรงสีธนสารไรท์
อะไรกันเนี่ย ปกติ
แอร์เอเชียและข้าวสารชมพูค่ะ
บอลเล่นนะครับไม่เคยฝนตกเลย เออ
รู้สึกว่าลมเริ่มพัดแรงเรื่อยๆแล้วพี่แพรตอนนี้ตัวพี่แพรเองก็กำลัง
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ผมมาดูครั้งแรกปุ๊บฝนตกเลยเออ
ก่อนที่เราจะจากไปช่วยแนะนำซุ้มสักนิดนึง ใช่เพราะว่า ตอนนี้อาจจะเดินมารับลมเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ย
กันแดด
ใช่ เพราะว่าบางคนเนี่ยมาดูบอลแต่ว่ายังไม่ยังไม่เข้าสนาม เพราะว่าบอลยังไม่เตะ เข้าไปนั่งรอมันก็เบื่อเนาะ เรามีเกมมากมาย
ถ้าเกิดว่าเป็นทางด้านแพงเนี่ยจะเป็นหน้าของแบบนิ่งๆแต่ถ้าเป็นหน้าของต้องเสียงนิดหน่อยแต่ของสวยเท่ากันเลย
ทางไหนก่อน
อ่ะเรามาซึมซับทางนี้ก่อนทางนี้เป็นสติกเกอร์สวยๆมีแพรมีหลายขนาดเอาไปแบบรถสวยมาก
ช่วยพาพี่ไปดูหน่อยได้ไหม ได้เลยค่ะ ทางด้าน ซ้ายมือนี้เป็นซุ้มสติกเกอร์เหรอคะพี่น้ำฝน
ใช่ค่ะนอกจากสติกเกอร์สวยๆแล้วยังมีพวงกุญแจ
ราคา
หรา อ่ะให้เรา
สองร้อยห้าสิบบาท
เกินไปพี่แพงไม่ถึงไม่ถึงร้อย
ถึงร้อยด้วยราคามันจะถูกเกินไปหรือเปล่า
แค่เจ็ดสิบบาท
ถูกมากเลย
คุ้มมากๆเลยเพิ่งออกมาใหม่ด้วยสวยมาก
โอ้น้องน้ำฝนคะแล้ว ซุ้มทางด้านนี้ล่ะคะ
ๆทางด้านนี้เนี่ยเป็นเสื้อสวยๆไว้อาจจะว่า ใส่มาดูบอลกันก็ได้
อ๋อ พี่ได้ข่าวว่าซุ้มเสื้อเนี่ยเซลล์พิเศษ
ใช่เซลล์พิเศษก็คือ
โอ้เซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอคะเห็นเยอะบอกห้าสิบคิดว่าตัวละห้าสิบ โอเค
ซุ้มเสื้อเราเซลล์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
เป็นสุดยอดของนักช็อปเลย
แล้วทางด้านนี้ล่ะ เป็นเกมคอนโด
คอนโด ฝึกสมาธินิดนึง
อุ้ยแล้วถ้าอย่างนี้พี่มีคนซื้อคอนโดให้มันจะถล่มไหมเนี่ย
อันนี้ไม่น่าจะทำ เอ๊ะเดี๋ยวนี้วันนี้แต่งตัวเซ็กซี่แถมยังมีสติกเกอร์สวย
ใช่ สติกเกอร์สวยๆ สามารถมาติดได้ทางด้านนี้
ๆเสียตังค์หรือเปล่าพี่แพร
ตามพี่มาเลย ไม่เสียเพราะว่าถ้าพี่พระแพงมาทุกอย่างต้องฟรี นี่สำหรับสติกเกอร์สวยๆ เป็น tattoo แล้วน้ำฝนติดแล้วสามารถล้างออกได้ไม่เป็นอันตรายกับผิวนะ
รู้สึกว่ามีหลายลายน่ารักมาก
ใช่ อย่างที่พี่พระแพนแปะเนี่ยก็เป็นลายใหม่ ก็จะมีลายเล็กๆ ใหญ่ๆ ให้แบบแฟนบอลของเราเลือกติดได้เลย ส่วนทางด้านถัดมาจากสติกเกอร์โยนลูกบอล
มาแล้วครับ ลมลมมาแรงมากต้องไปเลื่อนรถ ไม่อย่างนั้นเต็นท์เต็นท์จะหล่มทับนะฮะหล่มทับล้มทับ
ดูว่าต้องใช้ความแม่นนิดนึงนะ ใช้เหมือนกันต้องใช้พลัง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ต้องใช้ความคาดคะเน ต้องใช้
มีมีประชาชนมาส่อง
หลายอย่าง
เออ
ดูดูดูคุณพี่ท่านนี้โยน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น เดี๋ยวจะได้ดูบอล
พอเราเชียร์เขาเขาโยนไม่เข้าเลยเราไปดีกว่า
ท่ามกลางสายฝนแล้ว
อาจจะเป็นเพราะว่าลมแรงก็ได้นะ
ดีดีดีแต่ก็กลับกรุงเทพวันนี้ครับไม่ไม่ได้อยู่ชัยนาทยาวๆนะฮะ
ใช่ น้องน้ำฝนคะ
เออเดี๋ยวไปเล่นเกมกับเขาดีกว่า
ก่อน เราจะจากกันไปจริงๆละ
ไหมอ่ะเออไปเล่นเกมต่อ
ที่เห็นวันนี้มีเด็กฝึกงานใหม่
ใช่กำลังจะ วันนี้กำลังจะแบบว่า
ซ่อนตัวซ่อนตัว
เราอาจจะพูดดราม่านึงแต่เราจะขอทิ้งพี่แพงไว้กลางทางนะวันนี้
พอดีบอกเขาไว้ว่าผมมาฝึกงานครับ
ทำไม อ่ะพี่ไม่ใช่โปเตโต้นะใช่ปะ
เป็นพิธีกร
ใช่ค่ะ เพราะว่าสังเกตทางด้านนู้นมีซุปมาใหม่
เนาะ เขาก็เลยยังไม่รู้ครับว่าเราคือใครนะแต่ว่าก็
อ๋อ
แฝงๆขึ้นไปได้เดี๋ยวไปพูดคุยเล่นๆกันหน่อย
เป็นสายกินมันเป็นพิซซ่า แล้วคือแบบ
แอบ
หิว น้องน้ำฝนไหนเรียกเด็กฝึกงานมาให้พี่ดูสิ
ได้เลยค่ะงั้นฝนขอตัวไปก่อน ขอเชิญพี่อ๊อฟเลยค่ะ
โหล test โหล test ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ออฟ
สวัสดีครับ อ่าพี่อ๊อฟนะฮะก็เป็นเด็กฝึกงาน
เป็นเด็กฝึกงานเหรอคะ
ใช่ครับใช่ วันนี้นี่ ตั้งใจมามาฝึกที่นี่เป็นที่แรกนะฮะพอดีเอ่อไปเรียนนิเทศมาแล้วหน้าตาก็ไม่ดีพูดที่ไหนมาใครก็ไม่ฟังเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาไม่มองมาตรงนี้เลย
ค่ะ อ๋อ หน้าตาไม่ดี ไม่มีคนฟังเราเลย เราพูดกันอยู่สองคน
เออ จริงๆนี่ฝนจะตกแล้วถ้าถ้าเป็นหลายๆคนนั้นหลบล่มไปแล้วนี่เรายืนข้ามกลางสายฝนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เรายังยืนรออยู่ ยืนให้ฝนมันตกมาเลยพี่ออฟ
<laughs> อ่าแน่นอนครับ และชื่ออะไรนะครับคุณพี่
ชื่อพระแพงค่ะ
พระแพงนะครับ
ไม่เรียกคุณพี่ค่ะ หนูสิบแปด
สิบแปดอ๋อนี่แปด <laughs> นี่นี่แปด ยี่ยี่แปด
ไม่ใช่
เป็นไงบ้างครับวันนี้ ฟุตบอล ฟุตบอลชัยนาทฮอร์นบิล
ใช่ค่ะพี่ออฟ
ปกตินี่ สัมภาษณ์สัมภาษณ์พิธีกร <laughs> ปกตินี่เตะกันบ่อยไหมฮะ
สัมภาษณ์พิธีกร
อาทิตย์ อาทิตย์ละครั้งค่ะแล้วแต่ว่าบางครั้งอาจจะมีออกไปเยือนทีมอื่นบ้างแต่ถ้าเตะที่บ้านเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง อ๋ออาทิตย์ละครั้งก็วันนี้พิธีกรหน้าใหม่นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นครั้งแรกเลย
ได้ค่าตัวไหมคะเนี่ย
ที่มา ที่มาดูฟุตบอลไม่ได้มาค่าตัวขับรถเล่นมา
เอาไม่ เอาขับรถเล่นมา
คืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยก็เรียนอยู่ชนพ นะฮะ
ถึงว่าหน้าคุ้นคุ้น
คุณไหมครับพี่
คุณค่ะไม่เรียกพี่สิคะ
<laughs> ก็ก็เดินเล่นๆอยู่ในชนพแหละเรียนก็แค่เรียนจบไปนะแล้วก็ไปเข้ากรุงเทพเรียนอยู่สักสองสามเดือนแล้วก็ไปประกวดร้องเพลง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เล็กๆน้อยๆแค่ประกวดร้องเพลง อยู่สิบสองสัปดาห์ก็เป็นแชมป์ระดับประเทศ
ตายแล้วประ
ไม่มีอะไรมาก
ประกวดเล่นๆแล้วยังยังหนูเนี่ยประกวดเล่นๆมั่ง
ประกวดเล่นๆ
จะชนะไหมคะ
ได้สิ ตอนนี้นี่กำลังดีเลยหุ่นขนาดนี้ไปเรียนเอ้ยไปประกวด The Face ได้เลย
เดี๋ยวเขาด่ากลับมาแล้วพี่อ๊อฟกลับบ้านไม่ถูกเลย
เฮ้ยไม่ด่าหรอกซีซั่นนี้ฮาฮาขำๆ
ฮ่าฮ่าต้อง I have สติใช่ไหมคะพี่อ๊อฟ
เอ อนะครับเอามาเข้าเรื่องกันก่อนเลย นะครับสวัสดีพี่น้องชาวชัยนาทแล้วก็
ค่ะ
บางคนก็มาจากนครปฐมด้วยนะ
ใช่มาไกลวันเนี้ย
นะครับ Pay attention please นะครับ <laughs> สำเนียงดีไหม สวัสดีทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่สนามกีฬาจังหวัดชัยนาทนะครับ เขาพลองที่แบบยิ่งใหญ่มากๆของภูมิภาคนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะฮะผ่านไปผ่านมาก็ฟังเสียงตรงนี้ได้นะครับเรามีเล่นเกมกันด้วย ของรางวัลแจกเพียบนะครับไม่ต้องรีบเข้าไปครับเพราะว่าบอล
บอลยังไม่เตะเลย
บอลเตะหนึ่งทุ่มเราจะรีบเข้าไปกันทำไมนะฮะ
มายืนคุยกับพี่อ๊อฟยืนคุยกับพระแพงตรงนี้ก่อนก็ได
ถูกต้องอยู่ตรงนี้กันสักชั่วโมงหนึ่งเข้าไปแล้วไม่มีที่นั่งก็แค่เดินออกมาแล้วกลับบ้าน
้ ถูกค่ะ
เออคิดอะไรมากมายนะฮะ
ถ้าไม่เดินกลับบ้านเราก็ยืน
<laughs> ก็ยืนดูได้
ไม่ยืนก็ได้นะคะพี่อ๊อฟลงไปเตะกันนักบอลเลย
ครับครับครับมีใครไม่รีบเข้าไหมครับ ตรงมาทางนี้ได้เลยนะครับ มาสนุกสนานท้าฝนท้าลมฝนกันหน่อย
พี่อ๊อฟค่ะน้องพระแพงคิดว่าฝนมันกำลังจะตกเรามาเล่นเกมแจกของให้แบบ
นะ ครับ
ท้าทายฝนกันสักหน่อยไหม
ได้เลยของรางวัลของเรานี่่
นี
Go for Go นะครับ
เป็นกระเป๋าใบใหญ่เป็นถุงผ้าลดโลกร้อนไม่พอใส่พี่อ๊อฟกลับบ้านได้ด้วย
เดี๋ยวผมตัวใหญ่กว่านั้น ผมนี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ
โอ้สูงกว่าหนูยี่สิบเซนถ้าอย่างนั้นหนูลงไปได้
ผมสูงกว่ายี่สิบเซนนะสวัสดีครับ นะครับสวัสดียินดีต้อนรับนะครับชาวชัยนาทพี่น้องชัยนาทฮอร์นบิลทุกท่านเลยนะฮะวังขนายใหญ่โตมาแต่ไกลเลย โอ้โหพูดแล้วอยากขอบคุณสปอนเซอร์ของเรามาก
ค่ะ
สวัสดีครับถ้าจำกันไม่ได้จะถอดหมวกแล้วนะฮะ ตรงนี้
ถอดหมวกดีกว่าค่ะพี่อ๊อฟเผื่อแฟนบอลจำไม่ได้ว่าเป็นใคร
มันต้องถอดเท่ๆหน่อยครับแบบเรนเรนเรน
ถือกระเป๋าให้อันถือกระเป๋า
มาจากเกาหลี มาจากเกาหลี โอ้โห เออเออ
แจกหรือเปล่าคะจะรีบลงไปเก็บ
ไม่ไม่แจกขอขอโทษซื้อมาแพงนะฮะรบกวนเก็บไว้ให้ด้วยสวัสดีครับอ๊อฟ ศุภณัฐนะฮะวันนี้ก็มามาแจมแจม มาเล่นเกมมาแจกของกันนะครับใครสนใจอยากได้ของฟรี เอากลับบ้านไปนะครับมาเล่นเกมกับผมได้เลยนะครับ
สองมือล้วงกระเป๋าค่ะสองมือล้วงกระเป๋าหยิบบัตรประชาชนของคุณพี่มาเลย
นี่ไงโอ้ตายแล้ว
หยิบบัตรประชาชนของคุณพี่มานะคะแล้วดูเลขสองหลักสุดท้าย ง่ายมากแค่หยิบบัตรประชาชนขึ้นมาแล้วดูเลขสองหลักสุดท้าย บวกกันแล้วได้มากที่สุด รับกระเป๋าใบใหญ่ที่สามารถใส่น้องพระแพงได้และใส่พี่ออฟได้แต่หัว
อ่า อ่าย้ำอีกครั้งนะครับเรากำลังเล่นเกมกันอยู่นะฮะเป็นเกมรวมตัวเลขบัตรประชาชนสองหลักสุดท้ายของคุณให้ได้มากที่สุดแล้วมามาดูกันครับว่าใครมากที่สุดรับกระเป๋าไปเลยนะครับกระเป๋าใบนี้นี่มีต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ทนน้ำทนฝนนะ
ใช่ค่ะนี่คุณคุณพี่สุดหล่อทางด้านนี้นับแล้วนับแล้ว
ไหนไหนไหน
นี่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 บวกแล้วมาเป็นครอบครัวบวกเลขอยู่
ทุกคนต้องมีบัตรประชาชนมาวันนี้
เดินมาเลยค่ะคุณพี่
นะฮะ รวมบัตรประชาชนมาอยู่ตรงหน้าผมแล้วเดี๋ยวเรามานับพร้อมกัน
ยังไม่มีใครมาเร็วรีบมาบวกรีบมาบวก
นี่
บวกค่ะบวก
เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมารวมกันพร้อมกัน
เจ็ด ตอนนี้เลขสูงสุดอยู่ที่สิบเจ็ดค่ะ
อ่า ทีมงานช่วยกันดู รวมกันสิบเจ็ดใช่ไหม
สิบเจ็ด สิบเจ็ดตอนนี้สูงสุดอยู่ที่สิบเจ็ดพี่อ๊อฟ
ผมต้องดูของผมบ้างอ่ะ
อะลองล้วงดูสิพี่อ๊อฟ
เออเดี๋ยวนะบวกเลขยังไม่รอดเลย สี่บวกเก้าเป็นเท่าไหร่วันนี้
สิบแปด
<laughs> อุ้ยจริงดิ แต่ไม่เล่นผมเป็นพิธีกรผมไม่เล่นผมอยากแจกรางวัลมากกว่าเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดมีใครบวกกันแล้วได้มากกว่าสิบเจ็ดอีกไหมคะ
ท่านแรกสิบเจ็ด มีไหมครับทุกคนต้องพกบัตรประชาชนมา
ใช
วันนี้มาเล่น่เกมง่ายๆกับผมนะฮะแจกของรางวัลแจกผ้าถุงผ้ากันไปง่ายๆเลย ก่อนที่จะเข้าไปดูฟุตบอลกันนะครับ
ตอนนี้บอลยังไม่เตะเรามารับของฟรีกันก่อน
ใช่เท่าไหร่นะ เอาสองตัว
สองตัวท้ายค่ะ
เฮ้ย เปลี่ยนกฎไหมเอาแปดตัว รับเลขแปดตัวกันดีไหม
พี่ออฟคะเราจะบวกกันปวดหัวเลยนะ
อ่าสองตัวนี่แหละนะฮะ
สิบเจ็ดครั้งที่หนึ่งค่ะ
เออ
มันจะมีคนมากกว่าสิบเจ็ดอีกไหม
นี่คือเกมแรกของเรานะครับเรารีบแจกกันเลย
สิบเจ็ดครั้งที่สอง
อ่าอ่าสิบเจ็ดเดือนนี้เยอะสุดแล้วใช่ไหม
สิบเจ็ด ใช่เยอะสุดสิบเจ็ดครั้งที่สามไม่มีคนมานับตรงนี้รับกระเป๋าไปเลยค่ะ
เอ อ อ่า เอารับไปเลยครับผม
ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมค่ะคุณพี่ขอบคุณค่ะ
คือแบบว่า พี่นอนมาเลยอ่ะนอนมาเลยอ่ะ อะไรจะง่ายขนาดนี้นี่นะครับผมยินดีด้วยนะครับ เก็บให้หมดนะครับเก็บให้หมดนะฮะนี่จะได้เห็นบรรยากาศ เออสุดยอด go for go นะครับ เดินหน้าต่อไปเพื่อเป้าหมายของเรา ขอบคุณมากครับผมแฟนๆจากชัยนาทฮอร์นบิลนะฮะ วันนี้เนี่ยผมภูมิใจมากเลยที่อยู่ที่นี่ไม่มีแฟนเพลงของผมแต่มีแต่แฟนฟุตบอลของชัยนาทนะ
พี่ Aof ค่ะ
ครับผม
เมื่อกี้ฝนฝนมันมันจะมาใช่ไหมลมมันพัด มันพัดเกมมาเกมหนึ่ง
อย่างไรอย่างไร
ลอตเตอรี่
ฮะ
ใช่
ลอตเตอรี่
สลากกินแบ่งรัฐบาล ใครพกสลากกินแบ่งรัฐบาลมา
จริงอ่ะ
มารับของรางวัลตรงนี้ไปเลย
เอา เอาจริงดิ
ใช่ให้กันง่ายๆแบบนี้แหละ
นี่ บางที่นะผมตกใจมากเลยเจ้าภาพบอกว่าใครพกตั๋วจำนำมาได้รับรางวัลไปเลยเฮ้ยจะมีเหรอปรากฏวิ่งมาสิบห้าคน
โอ้โห
<laughs> วันนี้ครับใครพกตั๋ว เรียกเป็นตั๋ว
ไม่ใช่ตัว
พกลอตเตอรี่มา
พกลอตเตอรี่หรือเรียกเป็นภาษาชาวบ้านหวย
อ่าเฮ้ย มาแล้ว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 
คุณตำรวจพก
พกได้เลยถ่ายได้เลยฮะพกลอตเตอรี่มานะครับง่ายๆเลยมารับรางวัลได้เลย
พกลอตเตอรี่มา เพิ่งซื้อ
ได้ยินใช่ไหมครับลำโพงของเรา
น่าจะอาจจะเพิ่งซื้อหน้างานหรือเปล่า
เฮ้ย
ไหนใครพกลอตเตอรี่มา
หัวลูก
โอ้โห
หัวผมนี่รับ
ผู้เข้าแข่งขันของเราเยอะมาก
รับลม
ไปแล้วค่ะ
เลขดีก็มาแบ่งๆกันบ้าง
หนึ่งโอ้คุณพี่คนที่สองใบเลยสักครู่นะคะขอเชิญขอเชิญด้านหน้าขอเชิญด้านหน้าค่ะขอเชิญด้านหน้า โอ
ครับผม้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ทำไมพกมาเยอะจังเลยล่ะคะเนี่ยเกิดเป็นรางวัลที่หนึ่งล่ะ
เล่นเกมครับเราเล่นเกมใครพกลอตเตอรี่มามารับรางวัล ได้เลยครับอ่าถ่ายรูปกันไปด้วยนะฮะนี่เลยไปฝั่งทางนั้นเลยครับ หุย หวยชุด <laughs> ตายแล้วตายแล้ว
คนที่มีลอตเตอรี่มากที่สุดรับกระเป๋าใบเล็กไป
อ่า เฮ้ยจริงดิ
กี่ใบคะสิบใบ
สิบใบนี่เดี๋ยวผมจะช่วยนับของพี่คนสวยคนนี้
เจ็ดใบ
อ่ะหนึ่งสอง สาม
สิบใบเจ็ดใบ
ห้าหก
หนูอยากจะแจกสักสามรางวัลได้ไหมคะ
เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่ะสิบใบ
นี่ทั้งนี้สิบสามใบ
เจ็ด สิบสามใบ
สิบสามใบโอ้โห
มีใครเยอะอีกไหม
เอาไปเลย
อันนี้แปดอันนี้เจ็ด
ครับผมขอบคุณครับ แหมไม่รู้มาก่อนนะฮะว่าจะมีเกมนี้ให้เล่น
แปด
ขอบคุณมากครับ
ให้แปดใบ พี่คะของรางวัลมันหมดแล้วต้องขอโทษด้วยนะค
ครับ
ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมค่ะ
ที่บ้านผมเนี่ยมีร่องรอยแห่งความเจ็บใจตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะ
ขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมค่ะ
คือซื้อมาแต่ละงวดก็ไม่ถูกก็พับมันไป
พับนก
พับนกพับกระต่ายพับกระรอกพับหมี ตอนนี้มีอยู่เยอะมากอ่ะ
อ๋อ พี่อ๊อฟค่ะของรางวัลในมือหนูยังไม่หมดหนูยังมีแฟนอีกสี่คนไม่ใช่แฟนอีกสี่อัน
ครับ เฮ้ย ทำไมทำไมเป็นคนแบบนั้นเรามีแฟนทีเดียวต้องสี่คนนะฮะ อ่ะเกมอะไรกันดีเกมอะไรกันดีเราจะเราจะเล่นเกมแบบสุ่มๆกันอย่างนี้นะฮะใครโชคดีก็รับไปเกมอะไรกันดีครับ
หนูชอบเครื่องประดับพี่อ๊อฟ
อ่าฮะ เครื่องประดับ
ใช่พวกแหวนสร้อยนาฬิกาต่างหูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใครที่มีเครื่องประดับครบสามชิ้นสร้อยแหวน
ครับผม
ต่างหูเดินมารับรางวัลได้เลยค่ะ
เครื่องประดับสามชิ้นนะครับเกมง่ายๆนะฮะ วันนี้ใครที่
สร้อย
กลัวจะร้อนไม่แต่งเครื่องแบบเอ้ยเครื่องประดับมาก็เสียใจด้วย สร้อยแหวนนาฬิกามารับรางวัลได้เลย
สร้อยแหวน ต่างหู ต่างหูก็ได
ต่าง้หูก็ได้ ไหนไหนกี่สิ่ง
ครบเลยคนพี่คนนี้ครบ
กี่สิ่งกี่สิ่ง เฮ้ยมีเอ่อฟันทองอ่ะ ฟันทองถือเป็นเครื่องประดับไหม
ไม่น่าเป็นเครื่องประดับของพี่อ๊อฟ
พี่เขาอ้าปากให้ผมดูไง
ไม่ใช่
อ๋อ
อ่ะพี่อ๊อฟแจก
สามอย่างนี่ขึ้นขึ้นแท่นมาเลยมารับรางวัลด้วยกัน อ่า ไหนไหนไหน มาดิมามารับรางวัลครับ
พี่อ๊อฟค่ะพี่อ๊อฟแจกแฟนค่ะ
สามสิ่ง แจกแฟนนะครับ สามสิ่งนะครับยินดีด้วยครับผมนี่ถ่ายรูป
มีใครมีอีกไหมคะสร้อยแหวนนาฬิกาต่างหูสามชิ้นมีครบสามชิ้นหรือเปล่าคะ ต่างหูใส่หรือเปล่า ไม่ได้ค่ะ
แม่ นี่ขึ้นมาบนแท่น
มีใครมีอีกไหมคะสร้อยแหวนนาฬิกาต่างหู มีอะไรบ้างคะ สร้อยต้องครบสามชิ้นนะ เอาครบรับแฟนกลับบ้านไปค่ะแต่ต้องไปคุยกับแฟนที่บ้านดีๆนะ
ยินดีด้วย ยินดีด้วย เออ
เหลืออีก สองแฟนพี่อ๊อฟ
นี่ไงนี่ไงว่าไงครับมีอะไรให้รับใช้อ๋อ จะถ่ายรูปนะครับ ถ้ามาทันเมื่อกี้ได้รางวัลแล้วนะครับเนี่ย
ยังรับรางวัลได้อยู่นะคะเพราะว่าเหลือแฟนอีกสองอัน
ครับขอบคุณครับ
คุณพี่คะ
สอบถามนิดนึงนะครับสอบถามนิดนึงวันนี้มีเครื่องประดับอะไรมาบ้างนะฮะ ถ้ามีถ้ามีสามอย่างรับเลย
อ๋อมีแค่สองอย่างค่ะพี่อ๊อฟ
อ๋อมีสองอย่าง จบข่าว
พี่อ๊อฟค่ะเราจะไม่สามารถแจกของรางวัลที่เยอะอย่างนี้ได้
ครับ
ถ้าเราไม่มีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนเรา
แน่นอนนะพูดถึงแล้วช่วงนี้ก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขึ้นมาแต่เราจะขอบคุณไม่ได้เลย นะฮะคนเดียวไม่ได้เราต้องไปอยู่ด้วยกันขอข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นนิดนึง
กลางนี้ค่ะพี่อ๊อฟ
ก็ได้เลยนะฮะโอเค ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ อะไรอ่ะ สปอนเซอร์ของเรานะครับท่านแรกเลยยิ่งใหญ่อลังการน้ำตาลวังขนายครับ
หวานมากค่ะพี่อ๊อฟ่
นี ปรบมือปรบมือ อ่ะเรียบร้อยนะฮะแล้วต่อไปนะครับ
ท่านที่สองค่ะเอโบเน่
นี่ครับผม
ขัดและผิวสวย
ถูกต้องส่วนอันนี้นะครับเป็นสิ่งจำเป็นของมวลมนุษยชาตินะฮะแบล็คแคนยอน
อ๋อ
นะครับมีทั่วประเทศไทย
ต่อไปค่ะวาลิต
วอริตนะครับผมเอาชูไม้ชูมือกันนะครับผมวันนี้
นั่นไงคะวาลิตเป็นซุ้มเสื้อเป็นผู้สนับสนุนเสื้อของเรา
นี่นะครับมีบูธอยู่หน้าหน้าสนามนะครับหน้างานเรา
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
เฉพาะวันนี้เท่านั้น
ใช่
วาริกนะครับผมลดลดลดเยอะมากนะครับวันนี้
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หน้างานเท่านั้นนะครับวันอื่นไม่ลดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสนใจนี่รีบติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยตอนต่อไปครับผม
ใช่ค่ะ
จักรยานยนต์นะครับดูกาตินะครับขวัญใจวัยรุ่น
หนูขับได้ไหมคะ
เอ่อเกรงว่าจะขาวิวนิดนึง เพราะเพราะผมขับขึ้นไปที่โอ้โหอยากจะพูดถึงนะฮะแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่รถออกตัวได้แบบกระชากได้แบบจุใจดันดุดันดีมาก
เหรอคะพี่
นะฮะเสียดายที่ขาผมก็วิวเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับขี่ขึ้นเขาลงห้วยได้ครับผมไปล่าสุดที่สังขละบุรีมานะฮะ
อ๋อค่ะแล้วเป็นยังไงต่อคะ
อ่า ดีมอนเจ็ดห้าเจ็ดหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ
มั่นมากนะครับผม
ต่อไปค่ะ
ต่อไป
โรงพยาบาลรวมแพทย์ชัยนาทค่ะ
นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมเข้าโรงพยาบาลนี้เป็นประจำ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดปีละห้าครั้งนะฮะ
ปีละห้าครั้งเลยเหรอคะพี่
แน่นอนเขาดูแลผมดีมากครับ ในการที่ผมโดดเรียนไปเนี่ยจะไปหาสาวนะครับแล้วก็เลยรถล้มซะก่อนกลางทาง
อ๋อ อ๋อรถล้ม
นะก็เลยมีรถพยาบาลเนี่ยวิ่งหวอมารับผมกลับเข้าไป
อ๋ออย่างหนูพี่อ๊อฟอาจจะสู้หนูไม่ได้เข้าทุกอาทิตย์
ทำไมครับ
หนีออกมาหาหนุ่มๆข้างนอกไงปีนรั้วโรงเรียน
อ๋อ
ตกลงมาค่ะ
ตกลงอ๋อ ไอเราก็คิดว่าไปทำอะไรนะฮะหนีรู้หนีไม่พ้นว่างั้นเถอะ
หนีไม่พ้น
เออนะครับอ่ะท่านต่อไปครับโรงสีสีชนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ท่านต่อไปค่ะสุวรรณาริเวอร์ไซด์ค่ะ
ยืนสูงๆกันได้ไหม
อ้าว
ผมรู้สึกมันจมๆครับก่อนคนเขามองเราไม่เห็น นะครับ ส่วนนาริวไซต์โอ้โหสุดยอดมากไปทดลองพักผ่อนมาแล้วนะครับหนึ่งคืน
เป็นยังไงบ้างคะพี่อ๊อฟ
วิวดีที่สุดในย่านนั้นแล้ว
อืม
สนใจติดต่อเจ้าหน้าที่ไปทดลองนะครับไปพักผ่อนกันได้เลยนะฮะ
สงสัยคืนนี้ฝนจะตกหนูกลับบ้านไม่ได้ต้องไปทดลองนอนแล้วล่ะค่ะ
อ่ามีส่วนลดให้ครับที่นี่เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากลับบ้านไม่ได้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่สุวรรณาริเวอร์ไซด์ได้เลยนะครับแล้วท่านต่อไปครับ
คูโบต้าค่ะ
คูโบต้านะครับต่อไป โรงสีธนสันไรซ์ครับผม
ต่อไป แอร์เอเชียค่ะ
ครับและสุดท้ายนะครับข้าวสารบัวชมพูครับต้องขอปรบมือให้กับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการดังๆเลย <laughs> เสียง
มีตบมืออยู่สองคน
เสียงปรบมือซะเจ็บไหล่เลย
<laughs>
ทุบกันเอาเอง
ใช่ค่ะพี่อ๊อฟ
ครับ แมตช์นี้ดูกันให้สนุกสนานกันไปเลยนะครับส่วนแมตช์หน้าเราก็บอกได้แล้วนะครับว่าจะเป็นวันไหนครับ
ใช่ วันที่แปดเมษาค่ะพี่อ๊อฟ
แปดเมษายนนะครับในเย้า
ใช่นัดเก้าก็จะมาพบเราอีกตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าเด็กฝึกงานเนี่ย ฝึกงานจบหรือยังเท่านั้นเอง
ฝึกหมายถึงเขาใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ ก็แหมก็คงต้องกลับไปฝึกต่อนะครับที่ฮอกวอตส์ นะเดี๋ยวต้องไปขี่ไม้กวาดบินสักสักแป๊บหนึ่ง
ไปขี่ไม้กวาดงั้นช่วยพี่อ๊อฟฝากหนูเข้าไปเรียนฮอกวอตส์ด้วยคนได้ไหม
นะฮะ <laughs> เอาฮอกกี้ก่อนได้ไหม นะฮะดูท่าดูหุ่นแล้วน่าจะชอบการกีฬา
ไม่ค่ะ
เอ้าเรามีเกมอะไรเล่นกันอีกไหมครับวันนี้รู้สึกว่าคนจะหนาแน่นกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ดูนะครับอย่าเบียดกันเข้ามาครับเกรงใจผมนิดนึงอย่าเบียดกันเข้ามา
เบียดจนจะตกแล้วคะเนี่ย
<laughs> จริงๆวันนี้ผมมาตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่า
เล่นเกมอะไรอ่ะ
คนต้องหนาแน่นกันตั้งแต่ตั้งแต่เวลานั้นแน่ๆเลยปรากฏว่าไม่มีมนุษย์ครับเพราะว่า
ไม่มีมนุษย์
อุณหภูมิของเรานี่แบบแม่สุดๆจริงๆอุณหภูมิของของของอากาศแดดวันนี้สามสิบแปด
ใช่ค่ะประมาณสามสิบแปด
โอ้ยนะฮะไม่อยากจะคิด
แล้วหนูขับมอเตอร์ไซค์มา
จริงเหรอ
ใช่ขับมาจากตลุก
ตลกบ้านพี่เนี่ยนะ
ใช่ขับมาจากบ้านพี่ออฟนั่นแหละ
อ้าวบ้านบ้านพี่อยู่เอ่อถนนคันคลองมหาราชไง
ใช่ค่ะบ้านหนูก็คันคลองมหาราช
ตลกตลก นั่นไงลมแรงต้องระวังนะครับ วอริกซ์นะครับผม โอเค
พี่ออฟค่ะฝนมันจะตกเพราะแพงว่าเราหลบเข้าไปทางด้านในกันก่อนดีกว่าไหมคะ
ครับ ได้เลยครับผมก็เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในอรรถรสของการชมฟุตบอลนะครับของชัยนาทฮอร์นบิลนะครับปะทะ
ใช่ค่ะ
เอาเอาพูดให้ชื่อให้เต็มๆดีกว่าชัยนาทฮอร์นบิลนกพิฆาต
นกใหญ่พิฆาต
นกใหญ่พิฆาตมาดูกันว่าวันนี้เราจะพิฆาตได้หรือไม่นะครับกับ
ใช่ เราจะสามารถ ขย้ำเสือตัวใหญ่ๆขึ้นไปลอยบนฟ้าได้หรือเปล่า
อ่าต่างคนก็ต่างเป็นเจ้าแห่ง
ใช่ค่ะ
เอ่อเขาเรียกเจ้าแห่งประเภทของสัตว์ในนั้น
ใช่
เสือก็เป็นสุดยอดของของสัตว์ประเภทที่ดุร้ายที่สุดนะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนนกเรานี่เป็นนกที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ดุที่สุดด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ออฟ
อ่า เพราะนั้นมาดูกันครับผมนครปฐมยูไนเต็ดวงเล็บเสือป่าราชาของเรานะฮะ
อื
จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ในสนามแข่ง
ม เราต้องไปเจอกันในสนามแล้วล่ะค่ะ
เขาพลองนี้ ได้เลยครับผมก็ท่านวันนี้เราก็ขอตัวกันแต่เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นกใหญ่ชัยนาท มารวมกันก่อนเชียร์พี่น้องนกใหญ่องอาจ มารวมกันเชียร์เชียร์เชียร์นกใหญ่ชัยนาทให้เราพังงาดพุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้า ที่กอง ชัยนาท